แต่ว่าไม่รู้ว่า
จ้า
คนไข้กับหมอเนี่ยใครป่วยมากกว่ากันเลย
คนไข้จะติดหมอไหมเนี่ย
แต่ว่ากระหม่อมก็รักษาได้ ต้องถามอาการก่อนว่าไอ้ที่องค์หญิงบ่นว่าปวดปวดปวดเนี่ย มันปวดแบบว่าจี๊ดเลยหรือว่าตุ๊กตุ๊กจ๊ะ
โอ้ยมันปวดแบบทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บเลยจ้า
ทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บแบบนี้คงจะรักษาธรรมดาไม่ได้
จ้า
เห็นทีว่าหมอน่ะคงจะต้องใช้ฉีดแล้วล่ะ
โอ้ พ่อหมอ
นะ
ถ้าจะฉีดนะแล้วเข็มพ่อหมอสะอาดหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โห องค์หญิงคือเข็มสมัยนี้น่ะเขาแพ็คมาเป็นถุงๆพอใช้เสร็จแล้วเขาก็ทิ้งเลยนะจ๊ะ
โอ้ยหญิงก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีเอาเข็มพ่อหมอไปลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหมจ๊ะ
โอ้โห คนไข้นี่รู้เยอะซะด้วย ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะอยากจะรักษาให้ดีที่สุดเลยนะพระเจ้าค่ะ
เรียกเธอจ้ะพ่อหมอปวดจังเลยเนี่ย
สาธุพระคุณท่านหลวงตา บัดนี้ขวัญชัยจะทำการรักษาองค์หญิงเพชรลา หากแม้ขวัญชัยมีบุญที่จะได้องค์หญิงเพชรลาเป็นผู้ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้ สำลิดผลด้วยเถิดสาธุ
จะเริ่มหรือยังจ๊ะพ่อหมอ ปวดไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอเพชรเอ๋ย เพชรชลา
โอ้
การที่เป็นหมอ รักษา ไม่เคยมียาเลยสักสิ่ง
เอา
ทั้งยาหมอ ยาหมู ที่ไม่ เคยรู้ เคยเรียน มาอวดตน ว่าเราเป็นเซียนพอรักมาเวียนเข้าสิง
อะไรของหมอเนี่ย
ต้องกลายเป็นหมอ แอบอ้าง เพราะอยากได้นางแอบอิง
อะไรของหมอเนี่ย
เดี๋ยวคนไข้นั่งเฉยๆเดี๋ยวหมอจะรักษาเอง
รักษาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
รักษาได้
พ่อหมอ คะ พ่อหมอ คะ
หมอใจจะวาย
จ๋าหมอ อะไรเล่า
ดูคนไข้หวานขนาดนี้หมอสั่นแล้ว
พ่อหมอ คะ พ่อหมอคะ โปรดช่วยรักษา หน่อยช่วยหยิบเอาพิษของงูไปปล่อยเพราะมันปวดโอ้ยปวดยิ่ง
จ้า แม่ปวดตรงแก้ม ใช่ไหม
ใช่จ้ะหมอ
หมอจะได้ใช้
โอ้
มือคลำ
เดี๋ยวหมอ
คำ
คำทำไมทำมือแบบนี้ล่ะ
ก็
ที่แก้มจ้ะหมอ
หมอไม่เคยรักษาผู้หญิงมันอาจจะคำไม่ค่อยถูกหน่อย ใช่ไหมจ๊ะ
กะล่อนนะเนี่ย มันทนไม่ไหว ใจวาบหวานเหมือนพิษมันลามมันวิ่ง
แม่ปวดตรงแก้มใช่ไหม
ตรงนี้ และใช่พ่อหมอ
งั้นจงนั่งเบี่ยง เอียงคอ
โอ้ยพ่อหมอ
จงเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษาอย่างอื่น
โอ้ ย
เห็นที่ ไม่ถูกต้องเอา จมูกเข้าไปใส่ อะไรล่ะ
พ่อหมอ
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
ก็จะรักษาแล้วไง
แล้วมาจูบฉัน ทำไม
งั้นปล่อย ให้ตายนะแม่หญิงไม่รักษา
เอาแล้วครับ
ไม่ดื้อเลยถ้าคนไข้ดื้อไม่เอานะ
เอ้า หมอ เอ้าโอ้โห ทำไมหมอขี้งอนอย่างนี้เล่า
เดี๋ยวไปรักษาที่อื่นเลยดีกว่าไม่รักษาแล้ว
หมอจ๋า หมอ
ไม่ต้องสะกิด
โอ้ หมอ
ไม่เอาไม่ต้องสะกิด
โอ้ยแล้วทำไมงอนแล้วจะต้องทำยังไงล่ะหมอ
ก็คนไข้ไปขัดใจหมอแล้วหมอจะรักษาได้ยังไงอ่ะ
เอาก็ไม่เคยโดนรักษาแบบนี้อ่ะ
ก็ไม่ต้องรักษาก็กวดไปเลย
โอ้ จ้าจ้าจ้าพ่อหมอจ๋ายอมหมดแล้วจ้ายอมทุกอย่างเลยพ่อหมอจะทำอะไรทำเลยจ้า
อีกเที่ยวดิ เมื่อสักครู่พูดว่าอะไรอีกเที่ยว
ยอมแล้วจ้า ยอมแค่ในเรื่องนะ
ไม่เป็นไรเข้าล็อก
โอ้ย รักษาเถอะหมอ
ยอมแล้วใช่ไหมห้ามขัดใจหมอนะ
จ้า ไม่ขัดแล้วจ้า
ไม่พี่จูบเถิดเพชรลา นี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
เลยยอมหมอ หน่อย
งั้นจูบอีกนิด อะไรอ่ะเนี่ยแล้ว คน ให้อย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่ายอมหมอแล้วไม่ให้จูบอ่ะ
เอ้า
ผมไม่รักษาแล้ว
โอ้ยหมด
มันต้องให้มันเป็นการรักษาเนี่ย
โอ้โห ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ
ให้ไหม
โอ้จ้าจ้ายอม
ให้แล้วใช่ไหม
ยอม
เอาแล้วครับ คนหน้าเวทีกับคนไลฟ์สดกำลังรอลุ้นอยู่ครับ
ให้รักษานะ
จ้า
เอาแล้ว คนของใจ
แต่ว่ามันหอมไม่ถนัดมันติดไม้อ่ะ
ก็ให้มันติดอย่างนี้แหละ
แล้วร้องถึงไหนแล้ววะเนี่ย ไม่พี่จูบเถิดให้ชลา นี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
และยอมหมอ หน่อย
งั้นจูบอีกนิด อะไร
พอแล้ว มันหาย มันติดเอาไปทิ้ง จมูกของหมอ เขาช่างวิเศษแม่ จูบเขา เด็ดจริงๆ
องค์หญิงตั้งใจนะพระเจ้าค่ะ โอ้โหพระคุณท่านหลวงตาเพียง
โอ้ย หายแล้วจ้า
หายแล้ว
สร้างความดีใจกับพระราชธิดา
เสร็จพ่อเสร็จแม่เพคะ เสร็จพ่อเพคะเสร็จแม่ ผมฉันหายแล้วเพคะ